วันนี้เราไปเบิ่งทางด้านน้ำมันปาล์มกันเบิ่งค่ะพาณิชย์จังหวัดนะคะ คุมเข้มน้ำมันปาล์มค่ะ ลุยตรวจทั้งจังหวัดเลยนะคะ ป้องกันการกักตุนหลังพ้อหลายพื้นที่กระทบเหตุนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยขาดแคลนยืนยันค่ะว่าบ่มีการขาดตลาดแน่นอน แต่ว่าบางร้านก็จำเป็นนะคะ ที่จะขายเพื่อกระจายสินค้าออกไปให้ทั่วถึงค่ะ นายสารุ่มมงสูงเนินพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นค่ะ เพิ่นได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์น้ำมันปาล์มในเขตจังหวัดขอนแก่นนะคะ โดยได้เหตุการณ์ซุ่มตรวจอยู่ที่ตลาดสดและก็ห้างสรรพสินค้าในเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ เพื่อตรวจสอบว่า สภาพคงคลังแล้วก็ เพิ่นสิเบิ่งว่ากักตุนหลายบ่นะคะ
ครับ
มีกักตุนไว้บ่โดยเฉพาะห้างสรรพสินค้าในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนี่ล่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคว่าน้ำมันปาล์มในเขตจังหวัดขอนแก่นนี่เพียงพอต่อความต้องการกับผู้บริโภคเด้อ
การสืบเนื่องมาจากสถานการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ประสบปัญหาภัยแล้งและการเรื่องของน้ำท่วม ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นเหตุให้พื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันของเกษตรกรในกลุ่มจังหวัดภาคใต้ได้รับผลกระทบครับ มันก็เลยส่งผลต่อการขาดแคลนวัตถุดิบน้ำมันปาล์มในระยะนี้ แล้วก็สิกลับมาเป็นปกติในเดือนเมษายนเป็นต้นไปครับ ดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค
ค่ะ
เพิ่นก็เลยลงพื้นที่นี่แหละครับ ตรวจสอบตลาดสดและก็ห้างสรรพสินค้า รวมไปถึงการจัดส่งเจ้าหน้าที่พาณิชย์ลงพื้นที่ทั่วจังหวัดครับ เพื่อตรวจสอบสภาพคงคลัง ป้องกันการกักตุนสินค้าครับ
ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะก็เพราะว่าร้านค้าแล้วก็ห้างสรรพสินค้าส่วนใหญ่ยังคงมีสินค้าจำหน่ายอยู่ค่ะ ในขณะที่ราคาน้ำมันปาล์มขวดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งลิตรเนาะค่ะ ราคาก็หกสิบถึงหกสิบเก้าบาท ซึ่งเป็นการปรับปรับราคาตามกลไกตลาดเนาะค่ะ
ครับ
ซึ่งขณะที่บางร้านค่ะก็มีการจำกัดจำนวนขายเด้เป็นต้นว่านี่จังไอ้ตั้มสิไปซื้อนี่
อืม ครับ
ครัวเรือนหนึ่งของไอ้ตั้มนี่ให้สามขวด
ครับ
ครัวเรือนของแน่นก็ให้สามขวดบ่เกินนี้เนาะค่ะในขณะที่ร้านค้าส่งก็จำกัดคือกันบ่เกินครัวเรือนละหกขวด
อืม ครับ ครับ
คือขายปลีกนี่สามขวดขายส่งหกขวดว่าซั่นเถาะแล้วก็กลุ่มร้านค้าที่สั่งซื้อได้นะคะก็บ่เกินสองลังเพื่อที่สิให้เกิดการกระจายสินค้าให้กับผู้บริโภคกลุ่มอื่นอย่างครอบคลุมพร้อมนะคะ
อืม
แล้วก็ขอยืนยันเนาะค่ะ ยืนยันว่าน้ำมันปาล์มของจังหวัดขอนแก่นนี่บ่ขาดตลาด ซึ่งผู้ประกอบการทุกรายก็มีการจำหน่ายตามกลไกของตลาดมีสินค้าเพียงพอแน่นอน เพียงพอต่อความต้องการของตลาดอาผู้บริโภค แล้วก็บ่มีการกักตุนสินค้านะคะเราไปฟังเสียงของท่านพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับจากการติดตามสถานการณ์ของจังหวัดขอนแก่นตอนนี้นะครับ โดยตัวของน้ำมันปาล์มเองเนี่ยยังเข้าสู่ตลาดปกติอยู่นะครับก็มีการปรับราคาขึ้น บ้างเล็กน้อยนะครับของบางยี่ห้อเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับน้ำมันปาล์มเนี่ยน้ำมันดิบปาล์มดิบเนี่ยเข้าสู่ตลาดน้อยลงจากสถานการณ์ภัยแล้งของเมื่อปีหกเจ็ดแล้วปลายปีหกเจ็ดเนี่ยทางภาคใต้ซึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำมันปาล์มสำคัญเนี่ยก็ยังเจอภาวะน้ำท่วมอีกอุทกภัยไปอีกนะครับทำให้ น้ำมันปาล์มเนี่ยเข้าสู่ตลาดน้อย ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ได้มอบหมายให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับแล้วก็จังหวัดขอนแก่นเองเนี่ยมอบหมายให้พาณิชย์จังหวัดเนี่ยได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด นะครับซึ่งจากการคาดการณ์ของกระทรวงพาณิชย์ที่ติดตามดูตอนนี้นะครับว่า ประมาณปลายมีนาต้นเมษาเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยน้ำมันปาล์มจะเริ่มเข้าสู่ตลาดเป็นปกติ คือปริมาณที่วัตถุดิบจะเริ่มเข้าสู่ตลาดมากขึ้นเพราะฉะนั้นแนวโน้มของน้ำมันปาล์มก็จะราคาบรรจุขวดก็จะถูกลงโดยอัตโนมัติ ครับซึ่ง